รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอรู้บ้างไหมสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเราก็คุ้นเคยแต่พอเฉลยลงเอยว่ามันไม่มีแค่เรื่องเดียวหลายสิ่งหลายอย่างสร้างสรรค์จากฝันเพียงหนึ่งเดียว Ooh, Morning Story Morning Story เรื่องดีๆยามเช้า
สนับสนุนโดย Magic Farm Fresh Green Rubber ตาแรด
Morning Story
มันบางลงหรือเปล่าเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่าแม็ก
รู้สึกว่าเหมือนผมจะบางลงอะ
อืม
โอ้โห จริงด้วยค่ะพี่แม็กซ์เนี่ยบางมากๆเลยนะเนี่ย
ฮะตรงไหนตรงไหน
ตรงกลางเลยค่ะ ตรงกลางหัว
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่ตรงนี้บางกว่า
ตรงไหน
ตรงเนี้ยค่ะกำลังลามขึ้นไปแล้วเนี่ย
หุย
น่าจะไปหมดเลยป่านว่าใช่
มันบางจริงเหรอ
อีกนิดนึงค่ะ
น้องป่านคะ ไปแกล้งแม็กทำไมคะ
ก็เห็นพี่แม็กจิตตกอ่ะก็เลยนิดนึงแย่นิดนึงค่ะ
บาง มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับมีคนที่เขากังวลเกี่ยวกับเรื่องผมบางเยอะมากเลยนะ
จริงเหรอ
อย่ามาล้อเล่นไม่เอา
เอาเป็นว่าก่อนที่สองคนนี้จะทะเลาะกันนะคะเดี๋ยวเรามาทักทายคุณผู้ชมกันก่อนแล้วค่อยมาพูดถึงปัญหาที่แม็กกำลังกังวลอยู่แล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าครับ
Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าค่ะ คุณผู้ชมสามารถเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้นะคะทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีเก้าโมงเช้าทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
ค่ะ และคุณผู้ชมนะคะ สามารถส่งเรื่องราวดีๆนะคะ เข้ามาแบ่งปันกันได้ทาง Facebook และ Instagram ของ Morning Story ค่ะ
หรือจะส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับบอกเล่าปัญหาเรื่องราวของเส้นผมที่คุณผู้ชมกำลังประสบอยู่ตอนนี้นะครับมาที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองศูนย์ วันนี้รายการของเราแจกเสื้อ Morning Story ทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ไปเลย
เพราะฉะนั้นส่งเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆเลยนะคะจะพูดถึงปัญหาผมร่วงผมบางที่แม็กกำลังกังวลอยู่จริงๆไม่ใช่แค่แม็กคนเดียวนะเพราะว่าปัญหาผมร่วงผมบางเป็นปัญหาที่หลายๆคนนั้นกำลังประสบปัญหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงค่ะเอาเป็นว่าในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของสาเหตุผมร่วงผมบางกันในช่วงของเรื่องดีๆอยากเล่า
ครับ อือฮึ เหรอ อืม เรื่องดีๆอยากเล่า
เรื่องดีๆ อยากเล่า
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเส้นผมนะเขาก็มีชีวิตมีการเกิดแก่เจ็บตายเหมือนชีวิตมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ
เนาะ
โดยวงจรของเส้นผมสามารถแบ่งออกได้เป็นสามระยะด้วยกันเริ่มต้นก่อนเลยกับระยะที่หนึ่งคือระยะของการเติบโต
อืม ครับ
โดยที่เส้นผมที่งอกจากรากผมจะเจริญเติบโตประมาณหนึ่งเซนติเมตรแล้วก็จะคงทนอยู่ที่หนังศีรษะของเราประมาณ สามถึงเจ็ด ปี
อ๋อ
จากนั้นระยะที่สองคือระยะพักตัวระยะนี้เส้นผมจะไม่สามารถเจริญเติบโตได้แล้วก็รากผมจะค่อยๆฝ่อลงไปค่ะโดยระยะนี้จะใช้เวลา
ครับ อืม
สามถึงสี่ สัปดาห์และระยะสุดท้ายคือระยะของการหลุดร่วงนั่นเองโดยระยะของการหลุดร่วงนี้รากและเส้นผมจะค่อยๆหลุดร่วงออกจากหนังศีรษะซึ่งระยะนี้จะกินเวลาประมาณ
ว้าย
สามถึงสี่ เดือนค่ะ
โอ้โห
พี่แม็กพี่ยุ้ยคะ
ครับ
วันนี้นะคะป่านมีข้อมูลสาเหตุของผมร่วงผมบาง ซึ่งพบมากในผู้ชาย
เหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสาเหตุเนี่ยมาจากหลายสาเหตุเลย ไม่ว่าจะเป็นจากกรรมพันธุ์หรือจากโรคต่างๆ
ค่ะ
แต่สาเหตุสำคัญคือจากกรรมพันธุ์ค่ะ
ครับผม
ใช่อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกว่าพบมากในผู้ชาย เพราะว่ารากผมเนี่ยจะมีความไวต่อฮอร์โมนแอนโดรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชาย
ค่ะ
ทำให้ผมเนี่ยมีอายุสั้นลง
อ๋อจริงดิ
แล้วผมที่งอกขึ้นใหม่ก็จะเล็กแล้วก็บางลงด้วย
ค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้พี่แม็กกังวลใช่ไหมคะทั้ง
ครับใช่ใช่
บนศีรษะแล้วก็หน้าผากเนี่ยคือเราจะพบกันบ่อยมากๆว่าผมจะบางตรงนี้
แล้วเราจะเริ่มสังเกตได้ช่วงอายุประมาณเท่าไหร่น้อง
ก็จะ ยี่สิบ ปีขึ้นไป
เนอะ
แล้วก็จะเห็นชัดเรื่อยๆ ตอนเราอายุมากขึ้น
โอ้
อันนี้สำหรับผู้ชาย แต่สำหรับผู้หญิงอย่างเราเนี่ยนะคะก็
ยังไงครับ
ตอนที่ประจำเดือนหมดนั่นเอง
อืม
พี่แม็กคิดว่าอย่างพี่แม็กเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
พี่ว่าสาเหตุที่ผมร่วงเนี่ยน่าจะเกิดจากที่ว่าอ่าเขาเรียกว่าโดนความร้อนใช้เจลใช้แว็กโดนสเปรย์บ่อยๆ ทุกๆวันเนี่ยก็อาจจะทำให้ผมร่วงได้ เพราะว่าเคยมีคนที่เป็นถึงขั้นรุนแรงเนี่ยขนาดที่ว่าอยู่ดีผมก็ร่วงเองแล้วเห็นได้ชัดเลยนะ
โอ้ใช่ใช่
น่ากลัว
พูดถึงเรื่องนี้แม็กจำคุณวิรัตได้ไหม
เออ
ที่เราไปพูดคุยกับพี่เขาอะ
เฮ้ยจำได้จำได้
ที่มีอาการผมร่วงทั้งหนังศีรษะเลยนะ
อืม
มาจากการใช้เจลเหมือนแม็กนี่แหละ
โอ้ย
เออ แต่ว่าตอนนี้ไงเขาได้รับการช่วยเหลือจากคุณสุรพล
ใช่
แล้วกลับมามีผมขึ้นแข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว
เออใช่ใช่ใช่จำได้อยู่วันนั้นไปคุยกัน
ยุ้ยอะชวนคุณสุรพลมาพูดคุยในห้องรับแขก Morning Story เราด้วยนะ
เฮ้ยจริงป่ะ
จริง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณสุรพลตอนนี้กันเลยครับ
ใจเย็นก่อนจ้ะพ่อคุณครับพักกันสักครู่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ช่วงหน้าก็ยังทันนะคะ
อ่าโอเคครับพักกันสักครู่เดียวครับ
คนกลุ่มที่ผมเข้ามาในเข้ามาให้เราดูแล
ครับ
ยังไม่มีแม้แต่รายเดียวที่เข้ามาเคสหนักๆเข้ามาละอ่าแล้วไม่ได้ผล
ครับผม
ทุกคนที่เข้ามาที่หนักๆแล้วเข้ามาแล้วทุกคนไม่มีหวังแล้ว
ค่ะ
มาแล้วก็ตั้งใจทำแล้วก็ได้ผลหมดทุกราย
ครับ
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
ชอบจังเลยอ่ะ
พี่ดุงคะพี่ดุงคะ
มันเป็น
ขาพี่ดุงอ่ะ พี่ยืดได้เต็มที่เลยนะคะ
เพราะเครื่องบินนกแอร์กว้าง นั่งสบาย ไม่อึดอัด หนึ่งในความสะดวกสบาย ฉลอง สิบ ปีจากนกแอร์
ทำไมวันนี้เกษตรกรสวนยางจึงมีความสุขกันทั่วหน้า เพราะเขาใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพกรดออร์แกนิกตราแรดไม่มีกลิ่นฉุน ยางแข็งตัวเร็ว ไม่กัดมือ ดินไม่เสีย หน้ายางไม่สายนึ่งแผ่นยางสวย เนื้อยางละเอียด เกษตรกรสวนยางทุกคนมั่นใจใช้กรดออร์แกนิกตราแรดถูกกว่า ดีกว่า คุ้มกว่า ต้องตราแรด
ทุกครั้งที่คุณมีเสื้อผ้าใส่อย่างอบอุ่น มีความสุขกำลังอิ่มและกำลังหัวเราะ ขอให้คิดถึงคนที่ด้อยโอกาสกว่าเรา แล้วก็แบ่งปันกับเขา เขาสามารถซื้อเด็กผู้หญิงหนึ่งคนที่จะกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมด้วยราคาเพียง ห้าพัน บาท ในขณะที่ซื้อควายตัวละหมื่นกว่าบาท
The People คนจริงใจเพชรตอน พี่โต้งแม่พระของเด็กๆ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
Morning Story.
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์โคบุ
Morning Story.
เรื่องดีๆ อยากคุย
คุณผู้ชมคะจากปัญหาผมร่วงผมบางและหนังศีรษะล้านที่หลายๆคนกำลังประสบปัญหาและอยู่ในห้วงความทุกข์เหล่านั้นค่ะวันนี้รายการ Morning Story ของเราได้เชิญผู้ที่อุทิศตนมากว่า สิบ ปีในการศึกษาปัญหาในเรื่องเส้นผมและหนังศีรษะค่ะปัจจุบันเขาได้บรรเทาทุกข์ให้กับหลายคนที่ประสบปัญหาจนทำให้ในวันนี้กลับมามีรอยยิ้มและสร้างความมั่นใจในตัวเองได้อีกครั้งนับร้อยคนแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับและตอนนี้นะครับแขกรับเชิญที่มานั่งพูดคุยกับเราก็อยู่กับเราตอนนี้แล้วครับกับแพทย์ทางเลือกเภสัชกรแพทย์แผนไทยสุรพลธนากรพรสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ะ
ับ
คุณสุรพลคะก่อนหน้านี้ค่ะยุ้ยกับแม็กมีโอกาสไปพูดคุยกับพี่วิระที่ประสบปัญหานะคะผมร่วงเกือบทั้งหนังศีรษะค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้พูดถึงคุณสุรพลด้วยว่าคุณสุรพลนั้นเป็นคนที่ทำให้ในวันนี้เขากลับมามีความมั่นใจอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะคะ
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณสุรพลกันก่อนดีกว่านะครับให้มากขึ้นกว่านี้เห็นบอกว่าคุณสุรพลคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านของสมุนไพร
ผมศึกษามาสิบกว่าปีในเกี่ยวเรื่องสมุนไพรที่ดูแลเส้นผม
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับ สาเหตุของคนโบราณที่เขาเอามาใช้กันในเรื่องแพทย์แผนไทย
ครับ
แล้วเราก็ไปศึกษาเหล่านั้นทั้งประเทศไทยและประเทศเกาหลี
จริงๆสมุนไพรก็มีหลายศาสตร์หลายแขนงนะคะทำไมถึงให้ความสนใจในเรื่องสมุนไพรที่รักษาปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะล่ะคะ
อืมใช่
ตัวผมเคยเกิดประสบปัญหาหัวล้าน
ถึงระดับไหนครับ
เออบางหมดหัว
โอ้โห
เราทำทุกวิถีทางแล้วใช้ทุกเบอร์ยี่ห้อแล้วมันก็
ครับ
ค่ะ
ไม่หาย
ครับ
อืม
สุดท้ายเรามีโอกาสที่ได้ไปเดินในงานสมุนไพรที่ประเทศเกาหลี
ครับ
ค่ะ
ไปได้สบู่มาสองก้อน คนขายก็บอกให้ผมเนี่ยเอามาสระแล้วผมจะหยุดร่วง
อืม
ก็หลังจากนั้นเราก็เอามาลองสระแล้วหยุดร่วงแล้วครับ มันก็เลยเป็นโจทย์ต่อที่เราคิดว่าเราจะทำไงให้ผมขึ้น
ครับ
อืม
ผมก็เลยสนใจในสมุนไพรไทยก็เลยว่าถ้างั้นเราคงมาเรียนรู้สมุนไพรไทยดีไหมก็
ครับ
เรียนจนมาถึงวันนี้
อือฮึ
เป็นเวลา
อืม
นับสิบปีแล้วแล้วเราก็ได้
ครับผม
อืม
เข้าใจโจทย์ของสมุนไพร
ครับ
โจทย์ของคนที่มีปัญหาบนหนังศีรษะ
พูดถึงตัวสมุนไพรกันบ้างดีกว่าคืออย่างที่บอกว่าคุณสุรพลจะมีการศึกษาทั้งสมุนไพรไทยใช่ไหมครับแล้วก็ทั้งในเกาหลีด้วย
อืม ใช่ คือจะเป็นธรรมชาติ
ใช่ครับ
ใช่เป็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยืนยันอย่างนี้เลย
ธรรมชาติแล้ว
เรา
ค่ะ
ครับ
ยืนยันอย่างนี้เลย
ก็คือมีการรวบรวมแล้วก็ใช้ผสมผสานกันใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
ใช้สมุนไพรอะไรบ้างคะ
ครับ
ถ้าเป็นของเกาหลีเช่นฮาซูโอ โสม สาลาย ชองยอนโช อะไรประมาณนี้
อือฮึ
แต่ละอย่างเขาจะมีคุณสมบัติยังไงคะ
อ่า
สมุนไพรเกาหลีเนี่ยเป็นเมืองหนาว
ครับ
ค่ะ
เขาจะมีฤทธิ์ร้อน
อื
อืม
ส่วนใหญ่จะมีฤทธิ์ร้อน
ม
เช่นโสมเรากินมากๆ เราก็จะร้อนใน
ค่ะ
ครับผม
นะครับ แล้วตรงข้ามข้ามกับสมุนไพรไทยเรา
ครับผม
อืม
บ้านเราเป็นเมืองร้อนสมุนไพร
ครับ
ค่ะ
จะต้องเป็นเย็น เพื่อแก้กับ
อ๋ อ
อืม
บรรยากาศของเราก็เอาความเย็นเกินกับร้อนเกินละมามิกันมาให้ได้จุดสมดุล
ครับ
ค่ะ
เข้ากับผิวพรรณของมนุษย์
อ๋
อ๋อ
วันนี้เลยถึงเกิดโคบุ
อ ทำไมต้องเป็นร้อนกับเย็นด้วยคะ
อ่าใช่
เอ่อเพราะว่าผมกำลังบอกว่า เอ่อร่างกายเราเนี่ยถ้าเราเรียนแผนไทยเราจะรู้ว่าร่างกายเรามีดินน้ำลมไฟ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราขาดความสมดุลมันจะเกิดเช่นร้อนเกินเย็นเกินถ้าเราเอาสมุนไพรที่มีความพอดีเ
อืม
ครับ
อามาแก้ให้ร่างกายเรากลับมาสมดุล
ค่ะ
ครับ
มันก็จะเป็นร่างกายเราก็จะเรียกอะไรทุกอย่างสมเช่นผมเราเคยมี
อืม
อืม
ค่ะ
มันก็จะกลับมา
ครับ
อืม
ร่างกายเราอะไรที่ขาดเขาก็เติมให้อะไรที่เกินเขาก็ออกให้เรา
ครับผม
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ของสมุนไพร
พี่สุรพลมีการช่วยรักษาให้กับคนที่หนังศีรษะล้านฟรีด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ยังไงครับพี่
อืม
ส่วนใหญ่เป็นคนที่มีปัญหามาห้าปีสิบปี
อืม
แล้วเขามีความทุกข์ทรมานมานานแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วบางส่วนใหญ่จะเป็นที่ผมจะเลือกก็คือเคสที่เขามีรายได้น้อย
อือฮึ
ค่ะ
หรือไม่มีรายได้เช่น
ครับ
นักศึกษานักเรียน
ครับ
อืม
นักเคสเด็กๆเราจะไม่เก็บเงิน
ตั้งแต่เด็กๆก็มีปัญหาได้ด้วยเหรอคะ
โอ้
มีครับ
มีปัญหาเพราะอะไรอะคะ
ครับ
เช่น มีคนหนึ่งเด็กคนหนึ่งน่าจะแพ้คอน้ำสารคลอรีนหมดหัวเลย
ค่ะ
โอ้โห
หมดหัวเลยเหรอะคะ
หาไปหาหมอมาห้าหกปีก็ไม่ได้อะไร
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ผมขึ้นหมดหัวแล้ว
ครับผมอันนี้ก็เป็น
อื
น้องคนนี้
ม
หนึ่งหนึ่งตัวอย่าง
คนหนึ่งใช่ครับจริงๆเราทำด้วยใจอ่ะ
ครับครับ
แล้วเราคิดว่าโอเคถ้าเราเจอเราก็ดูแลเขา
อืมค่ะ
อืม
เช่นน้องสุธิสา
อ๋อค่ะ
ครับ
อืม
เราก็ไปดูแลเขาถึงอุดร
อือฮึ
โอ้โฮ
ขับรถไปเองอะไรไปเองแล้วไม่
ครับ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเราจัดการเองหมด
อ๋อค่ะ
คือเหมือนแบบเราได้เห็นคนที่ประสบปัญหาเดียวกับเรา
อืม
ใช่ครับ
ในตอนนั้นมาแล้วเราก็อยากจะช่วยเหลือเขาแค่
ใช่ครับ
อืม
นี้เอง
นอกจากน้องๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วที่คุณสุรพลบอกว่าไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย นอกจากนี้มีกลุ่มคนมีคนไหนบ้างคะค่ะ
อย่าง คุณสีทองเงี้ยเ
ค
ค่ะ
ขามีปัญหามายี่สิบปี
รับ อือฮึ
ยี่สิบปี
อ่าแล้วเขาก็
ค่ะ
ไปทำมาทุกวิถีทางแล้วเขาไม่หายอาจารย์คนหนึ่งที่อยู่
ครับ
สระบุรี
ค่ะ
ครับ
ใช้ขี้ไก่อ่ะ
หืม
เอามาใส่น้ำร้อนแล้วมาทาหัว
โอ้โห
ก็ไม่หาย
คือแค่พี่วิรัตเนี่ย ตอนนั้นที่เราไปคุยคือถึงขั้นเอายาขัดรองเท้า
เออ ใช
ใช
นะคะ
่
่
เราก็ตกใจแล้วอ่ะ อันนี้คือขี้ไก่เลยเหรอคะ
ขี้ไก่เลยฮะคนทุกคนที่เข้ามาหาเราที่ตั้งใจจริง
อือฮึ
ทำจริงปฏิบัติจริงผมยังไม่เคยเห็นแม้แต่รายเดียวที่ไม่ได้ผล
อืมคือต้องทำ
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้
จริง
อืม
ฮะ
ต้องปฏิบัติจริง
ใช่ครับ
อืม แค่นั้นเองหลักการง่าย
ใช่ครับ
ครับ
คนกลุ่มที่ผมเข้ามาในเข้ามาให้เราดูแล
ๆค่ะ
ครับ
ยังไม่มีแม้แต่รายเดียวที่เข้ามาเคสหนักๆเข้ามา
อือฮึ
แล้วไม่ได้ผล
อ
ครับผม
ทุกคนที่เข้ามาที่หนักๆแล้วเข้ามาแล้วทุกคนไม่มีหวังแล้ว
ืม ค่ะ
มาแล้วเขาตั้งใจทำแล้วก็ได้ผลหมดทุกราย
ครับผม
แล้ววิธีการรักษาเป็นยังไงคะ
ก็เพียงแค่สระ ใส่นวด เพียงแค่สระ
สระ
สระใส่นวดค่ะ
ผม แล้วก็ใส่เซรั่ม
ค่ะ
ครับ
ฮะวันละสองครั้ง
ครับ
แค่นี้เองเหรอคะ
เป็นขั้นต่ำ
อ่าฮะ
อ๋อเป็นขั้นต่ำอืมค่ะ
นะครับ ฮะวันละสองครั้งทำแค่นี้ไม่มีการให้ยาอะไรกินทั้งสักอย่างหนึ่ง
อืม
แล้วทุกคนก็มีผมขึ้นได้มีอะไรได้อ่าถ้าคนที่ไปหาผมในออฟฟิศผมผมจะนัดแค่หกอาทิตย์
ครับ ครับ
ทุกคนจะกลับมาอาทิตย์ที่หกกลับมาหาผมมีผมขึ้นแล้วครับ
อืม
โอ้โห
ผมยืนยันอย่างนี้
เห็นพี่วิรัตบอกว่ามีการตรวจเช็คสภาพเส้นผมด้วยคุณสุรพลตรวจเช็คสภาพเส้นผมยังไงคะ
ใช่ครับ ใช้เครื่องสแกนสแกนแล้วไปเข้าจอคอมพิวเตอร์เราจะเห็นพร้อมกันว่าสาเหตุคืออะไร
อือฮึ ครับ
ค่ะ
อีกหกอาทิตย์กลับมา
ครับ
เราจะเห็นว่าสาเหตุนั้นลดไปหายไปมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ ครับผม
แล้วหกอาทิตย์เราจะเห็นเลยว่ามีผมขึ้นเรียบร้อยแล้วใช่หรือไม่
ครับ
แล้วคนที่มีผมในลักษณะไหนคะที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษอะคุณสุรพล
ส่วนใหญ่ที่เข้ามาแล้วก็คือคนที่มีเคมีเยอะๆเช่นเขาไปหาหมอมาสิบปียี่สิบปีหรือทำอะไรมาแล้วแต่นะครับเขาจะใช้เคมีไปใส่บนตำแหน่งเหล่านั้น
ค่ะ อ
ครับ
ซึ่งจะทำให้ตำแหน่งนั้นเนี่ยดูแลยาก
ืม
คุณสุรพลมาที่รายการ Morning Story ของเราบอกว่าจะมีการมอบโอกาสให้กับผู้ที่ประสบปัญหาหนังศีรษะแบบว่าผมหลุดร่วงผมล้านด้วยใช่
ใช่
ครับผม
ค่ะ
ไหมครับ
ใช่ครับ
คือจะเข้าไปมอบยังไงครับ
จริงๆอ่าจริงๆแล้วผมอยากให้ทางรายการ Morning Story เนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่าประกาศหาและคัด หาคนที่มีความเหมาะสมที่เราควรจะได้แลกความช่วยเหลือจากเรานะครับ
ครับผม
ค่ะ
ให้เป็นตัวแทนเป็นคนกลาง
อืม
คัดเลือกห้าคน
อ๋อ
ห้าคนด้วยกัน
ห้าคนนะคะ
หาห้าคนก่อน
ครับ
ก็คือคุณสุรพลจะมอบโอกาสให้กับห้าคนนะคะที่จะได้รับโอกาส
ครับ
ใช่ครับ
ในการที่มารักษาปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะที่กำลังประสบปัญหาอยู่
อืม ครับ
นะคะโดยงั้นถ้าเป็นถ้าอย่างนั้นเป็นแบบนี้แล้วกันค่ะส่งเรื่องราว
อืม ครับ
มาพูดคุยกับพวกเราชาว Morning Story นะคะผ่านทาง Facebook และ Instagram Morning Story กับเราถึงประสบการณ์ถึงปัญหาทางเส้นผมและหนังศีรษะเหมือนที่พี่วิรัตส่งมาพูดคุยกับเรา
ใช่
นะคะว่าประสบปัญหาแบบนี้แล้วเป็นยังไงชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ครับผม
อืม
นะคะส่งมากันนะคะเดี๋ยวเราจะพิจารณาให้เดี๋ยวนะคะคุณสุรพลมอบโอกาสให้ห้าคนมีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ไม่มีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ไม่มีเลยตั้งแต่เอ่อเซ
ไม่มีเลยครับ
ขั้นตอน
รั่มสระผมทุกขั้นตอนการสแกนเส้นผมนัดเข้าไปพูดคุย
อ่ะฮะ
อ่ะ
ไม่มี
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 ค่าใช้จ่ายเลย
เลย
ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ครับผม
มีค่าใช้จ่ายคือค่ารถ
ค่ะ
ค่าเดินทางมา
ค่าเดินทางมา
คือเอางี้ดีกว่าครับอย่างที่บอกไปว่าส่งเรื่องราวมาแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพด้วยนะครับถ่ายภาพหนังศีรษะของคุณหรือว่า
ค่ะ ใช่
ตอนนี้เป็นยังไงอยู่นะครับประสบปัญหา
ค่ะ
ใช่
ยังไงส่งเข้ามาใน Facebook แล้วก็ Instagram ห้าท่านเราจะทำการคัดเลือกนะครับผมแล้วก็พี่สุรพลจะจัดการให้
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
โอ้โหคุณสุรพลคะถามนิดนึงค่ะความสุขของคุณสุรพลหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยประสบปัญหามาก่อน
อืม
แล้วก็เราได้มอบโอกาสมอบความสุขให้กับหลายๆคน
ครับ
ครับผม
นะคะได้กลับมามีเส้นผมและหนังศีรษะที่แข็งแรงสุขภาพดีอีกครั้งรู้สึกไงบ้างคะ
ผมผมว่าผมดีใจและมีความสุขเพราะว่าทุกคนมีหลายคนนะที่มาผมที่ออฟฟิศ
ครับ
ถึงขั้นนั่งร้องไห้ต่อหน้าเรา
อืม
แล้วบอกว่าเขาอ่ะเคยคิดจะฆ่าตัวตายก็มี
โอ้โห
เป็นผู้หญิงชื่อพี่นกละกันขอเอ่ยชื่อละกันอยู่ปราจีนบุรี
ครับ
นะครับพี่คนนี้เขาเคยประกวดชนะเลิศผมสวยเขาต้องเซ็ตผมใส่ผมทำอะไรทุกกับผมเขามากๆจนเขาจนสายมีอยู่บนหนังสะโอเวอร์แล้วก็หลุดร่วง
ครับ
แล้วพี่แกก็ไปหาหมอมาหมดทุกที่แล้วแกบอกแกไปทุกที่แล้วนะครับแล้วแกก็ไม่หายวันนี้แก happy แล้ว
ครับ
คุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะว่าในเรื่องของการช่วยเหลือผู้คนนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องมีในเรื่องของเงินทองหรืออะไรที่มากมายเลยนะคะเพียงแค่เรานำประสบการณ์เรานำความรู้ที่ได้มาใช้เป็นแรงขับเคลื่อนในการที่ช่วยเหลือคนนะคะให้กลับมามีความสุขได้อีกครั้งนะคะเพียงเท่านี้เองค่ะไม่ใช่แค่ตัวเขาที่มีความสุขแต่ตัวเราเองที่เป็นผู้ให้ก็มีความสุขเป็นอย่างยิ่งวันนี้เราสองคนฟังเรื่องราวดีๆจากคุณสุรพลแล้วรู้สึกมีความสุขไปด้วยนะคะยังไงขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยค่ะ
ขอบคุณครับคุณสุรพลครับสวัสดีครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามสิ่งที่น่าสนใจกันต่อสักครู่เดียวครับ
แหมที่นี่นี่มันอากาศดีจริงๆเลยนะคะพี่
ค่ะใช่สิคะน้องเอ๋ยค่ะเพราะว่าที่นี่คือปอดที่สำคัญของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของพื้นที่ใกล้เคียงด้วยล่ะค่ะน้องเอ๋ย
Morning Story เรื่องดีๆยามเช้า
เออดีอยู่ที่ไหนนะ
นี่ไงมันอยู่ในอาหารทะเล
มีอยู่ในเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็
ในแกงจืดชามนี้ด้วย
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีนต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
ทุกครั้งที่คุณมีเสื้อผ้าใส่อย่างอบอุ่นมีความสุขกำลังอิ่มและกำลังหัวเราะขอให้คิดถึงคนที่ด้อยโอกาสกว่าเราแล้วก็แบ่งปันกับเขาเขาสามารถซื้อเด็กผู้หญิงหนึ่งคนที่จะกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมด้วยราคาเพียง ห้าพัน บาท ในขณะที่ซื้อควายตัวละหมื่นกว่าบาท
The People คนจริงใจเพชรตอนพี่โต้งแม่พระของเด็กๆวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
ทำไมวันนี้เกษตรกรสวนยางจึงมีความสุขกันทุกหน้า เพราะเขาใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพกรดออร์แกนิกตราแรด ไม่มีกลิ่นฉุน ยางแข็งตัวเร็ว ไม่กัดมือ ดินไม่เสียหน้ายางไม่ตายนึ่ง แผ่นยางสวย เนื้อยางละเอียด เกษตรกรสวนยางทุกคนมั่นใจใช้กรดออร์แกนิกตราแรด ถูกกว่าดีกว่าคุ้มกว่าต้องตราแรด
เพื่อลูกทุ่งไทยเพื่อเกษตรกร Morning Story.
สนับสนุนโดย เกลือปรุงทิพย์ เครื่องปรับอากาศอีมิเนน
Morning Story.
กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับช่วงสุดท้ายของรายการครับ
เป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะคุณผู้ชมที่เราจะนำความรู้และความน่ารักของบรรดาสัตว์น้อยมาให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกันเช่นเคยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ น้องเอ๋ยก็ยังอยู่ที่บึงฉวากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ใช่ยังอยู่เหมือนเดิมจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกันดีกว่าว่าจะมีสัตว์แสนรู้น่ารักอะไรมาฝากกันในช่วงของ
ใช่แล้ว Hello Animal
Hello Animal
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เอยก็มายืนอยู่กับพี่ปุ๋ยค่ะ เจ้าหน้าที่ของบึงฉวากค่ะ แหมที่นี่นี่มันอากาศดีจริงๆเลยนะคะพี่
ค่ะใช่สิคะน้องเอ๋ยค่ะเพราะว่าที่นี่คือปอดที่สำคัญของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของพื้นที่ใกล้เคียงด้วยล่ะค่ะน้องเอ๋ย
แล้ววันนี้เนี่ยที่พี่ปุ๋ยสัญญากับเอยว่าจะพาเอยไปดูปลาเนี่ยมีปลาชนิดอะไรบ้างคะ
น้องเอ๋ยมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะต้องแนะนำให้รู้จักคือปลาม้าแล้วก็ปลาสลิดดอนกำยานพันปลาน้ำเค็มนะคะปลาน้ำจืดทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอีกมากมายหลายชนิดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่อาคารหลังที่หนึ่งแล้วนะคะซึ่งอาคารนี้นะคะเป็นการจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำใกล้สูญพันธุ์นะคะหาชมได้ยากแล้วก็เป็นสัตว์น้ำนะคะประจำแต่ละถิ่น
งั้นเอ้ยคงต้องรบกวนพี่ปุ๋ยเนี่ยช่วยแนะนำหน่อยนะคะ ว่าปลาแต่ละชนิดเนี่ยเป็นยังไงชื่ออะไรกันบ้างค่ะ
ค่ะน้องเอ๋ยตามที่ครูได้กล่าวเอาไว้ในช่วงแรกของรายการนะคะก็คือว่ามาสุพรรณต้องรู้จักไอ้ตัวนี้นี่เราเรียกว่าปลาม้าค่ะ ปลาม้าเนี่ยนะคะก็คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะชุกชุมมากนะคะที่อำเภอบางปลาม้ามันเยอะมากนะคะเขาก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่ออำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองในส่วนที่เหมือนม้านะคะ แล้วเออเราดูที่ครีบหลังนะคะก็จะมีครีบหลังที่เป็นแพยาวติดต่อกันมีลักษณะคล้ายกับแผลบนคอม้านั่นเอง และที่น่าสนใจนะคะสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะคะคือเขาสามารถที่จะส่งเสียงร้องได้ กดปุ่มนี้ค่ะ เสียงนี้เหรอคะใช่ค่ะเสียงร้องของม้านี่นะคะจะเกิดขึ้นในช่วงที่เขาต้องการจับคู่ผสมพันธุ์นั่นเองค่ะ เอาละค่ะน้องเอ๋ยสำหรับปลาที่ขึ้นชื่ออีกหนึ่งชนิดของจังหวัดสุพรรณบุรีนี่เลย
ปลาสลิดดอนกำยานใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะปลาชนิดนี้นะคะก็คือพบมากที่ตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เป็นปลาเศรษฐกิจนะคะที่เราส่งเสริมตอนนี้นะคะแล้วก็เป็นสินค้าของดีนะคะระดับสี่ดาวด้วย
แล้ววันนี้นะคะเอิญก็ต้องขอขอบคุณพี่ปุ๋ยมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับปลาสลิดดอนกำยานแล้วก็ปลาม้าแล้วก็ปลาอื่นๆอีกมากมายหลายชนิดเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ยินดีค่ะ
อือหือโอ้โห พี่แม็กพี่ยุ้ยคะ สถานที่น่าเที่ยวแบบนี้ทำไมน้องเอ๋ยไม่ชวนเราไปบ้างเนี่ย
นั่นน่ะสิคะแต่ไม่เป็นไรค่ะใกล้กรุงเทพแค่นี้เดี๋ยวพวกเราไปเที่ยวกันเองก็ได้น้อง
เออ
อืม
เอ๋ยเขาไปทำงาน
เออแต่ตอนนี้นะแม็กว่าเรากลับสู่โหมดเดิมกันก่อนดีกว่าเวลาหมดลงแล้วครับผม
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุก เอส เอ็ม เอส ค่ะคุณผู้ชมค่ะและที่ขาดไม่ได้ขอบคุณเมจิกฟาร์มเฟรชคิดถึงเกลือคิดถึงปรุงทิพย์และเครื่องปรับอากาศอีมิเนนค่ะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะให้รายการ Morning Story ของเราเนี่ยนำเสนอเรื่องราวอะไร สามารถส่งมาได้ครับ ผ่านทาง Facebook แล้วก็ Instagram ของ Morning Story ครับ
ค่ะ
และวันนี้นะคะ เราทั้งสามคนต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับรายการ
Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ไปก่อนนะ
ไปสุพรรณดีกว่า
ฮัลโหล